Bully สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดกันเกี่ยวกับคำหนึ่งคำ คือคำว่า bully เอ่อ เริ่มยังไงดีล่ะ โอเค งั้นเอาเป็นแบบนี้ละกันนะ bully คือการที่เราสร้างบาดแผลให้ใครสักคน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำร้ายร่างกาย หรือการทำร้ายจิตใจ เนื่องจากเทคโนโลยีเปลี่ยน โลกเปลี่ยน อะไรก็เปลี่ยน bully ก็เช่นกัน จากคำว่า bully ธรรมดา ก็มีการเติมคำว่าไซเบอร์เพิ่มเข้ามาข้างหน้า จนกลายเป็นคำใหม่ที่ชื่อว่าไซเบอร์ bully ซึ่งไซเบอร์ bully หรือการ bully แบบออนไลน์ เกิดได้จากหลายช่องทางมากๆ ไม่ว่าจะเป็นการโพสต์คุกคาม การพูดจาเสียดสีทางโซเชียลมีเดียต่างๆ การตัดต่อรูป หรือแม้แต่การพิมพ์แชทเพื่อกล่าวหาใครคนใดคนหนึ่ง แล้วถ้าเราโดน bully ล่ะ เราจะมีวิธีการรับมือกับการ bully ยังไงบ้าง อย่างแรกก็คงต้องมั่นใจก่อนละมั้งว่าสิ่งที่เขาพูดมันหมายถึงเราจริงๆ พยายามอย่าคิดไปก่อนหรืออย่าคิดไปเอง ควรมีสติเยอะๆ แล้วก็วางตัวอยู่ในสังคมให้เป็น ถ้าเกิดว่ามีใจที่มันกล้าๆหน่อยก็ลองเดินเข้าไปคุยกับเขาที่แกล้งเราดูว่าเขามีปัญหาอะไรแล้วทำยังไงถึงจะสามารถปรับความเข้าใจกับเขาได้ พยายามมั่นใจในตัวเองเข้าไว้ อย่าแคร์คนอื่นมากเกินไปจนทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่มีคุณค่า และสุดท้ายเลย จงใช้สมองแทนการใช้กำลังซะ เพราะการใช้กำลังไม่ได้ส่งผลดีกับใครเลย มีแต่จะทำให้ปัญหาที่มีอยู่ลุกลามบานปลายมากขึ้นไปกว่าเดิมก็เท่านั้น แล้วเราจะรู้ได้ยังไงล่ะว่าเรากำลัง bully คนอื่นอยู่ ก็ลองพยายามมองบรรยากาศรอบตัว มองที่เพื่อนของเรา ว่าการที่เราแซวเขาแบบทีเล่นทีจริง บางครั้งคนฟังเขาอาจจะรู้สึกว่ามันกระทบกระเทือนต่อจิตใจของเขา เมื่อเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันไม่โอเคละ เขาดูไม่ดี เขาดูไม่ชอบ ก็จงหยุดซะ แล้วก็ไปขอโทษเขา เพื่อให้ทุกอย่างจบ ถ้าเรารู้ขนาดนี้แล้วว่าการ bully มันไม่ใช่เรื่องที่ดี เราก็ไม่ควรที่จะทำ ควรคิดถึงใจเขาใจเราว่าถ้าเราไม่อยากให้ใครมาทำอะไรกับเรา เราก็ไม่ควรทำแบบนั้นกับเขา จงมาช่วยกันทำให้การ bully หายไปจากโลกและสังคมของเรากันเถอะ